รายการกินข้าวแลงกับพ่อน้อยนะคะมื้อนี้เราสิทำการกินลาบหมู ลาบหมูจ้าพี่น้อง
ฟ้าวปาดโทปาดโทปาดโท
นุ่มละมุนลิ้น ใครได้กินก็ติดใจ
ดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังสิมาหาเก็บบักเขือคืนไปให้พ่อกินกับลาบหมูค่ะ วันนี้รายการกินข้าวแลงกับพ่อน้อยนะคะมื้อนี้เราสิทำการกินลาบหมู ลาบหมูซึ่งเราไปหาลาบหมูมาใส่ผักจ้าเพราะว่าเราไปเอาผักมาจากบ้านแม่ย่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเราได้ผักอิหยังมาจ้าแต่ตอนนี้ไปเก็บบักเขือบักแข้งก่อนบ่อึดบักแข้งกินเด้อปีนี้ไสนะ ตำน้ำพริกกะปิแซ่บซะ
ต้นนี้คือดกงามแต่ครับไส้ครับ
หลังบ้านแฮ่งดกหลายจ้ะ
แม่นบ่ครับ
ได้ย่างไปเพียบบ่
บ่ครับ
ไปเบิ่งติล่ะ
ต้นนี้เป็นต้นของพ่อน้อยปลูกไว้บ่ครับ
แม่ปางค่ะ
ตรงหลังอันนี้แบบดกคักขนาดเลยครับ
ผู้ใดมาเรือนพ่อน้อยสามารถติดต่อขอบักแข้งได้จ้ะ
เก็บเอาพอกินเด้อครับไส้ครับ
พ่อกินทรายตอนนี้ ที่มีอยู่นี่คือพ่อกินทราย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ว่าละลาบหมูครับพี่นะ ซื้อเนื้อหมูมานี่ น่าจะเป็นเนื้อสันบ่นี่ ติดมันเล็กน้อยเนื้อสันครับพี่น้องนี่
พ่อเป็นผู้ซื้อมาบ่ครับ
มีได้ใหญ่ปางบ่
อ๋อ
ตลาดบ้านเราเมื่อเช้านี่ละ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมูมันขึ้นราคาครับ
แต่ว่า ตัวนี้ก็เราไปต้มเป็นสูตรลาบครับพี่น้องนี่ ก็ฟักแค่ก้อนนี้แหละครับนี่ ลาบหมูแซ่บๆกินกับผักกระโดนน้ำ
ใช่แล้วว่าสิมารีวิวอยู่พุ่นนะครับพ่อครับ
บ่
ครับ
มาเด้อใส่พอลีก่อน
เอาเลยครับพ่อครับ
อันนี้ผักกระถินครับพี่น้องนี่ ผักกระถินผักกระเฉด โอ้ยโอ้นี่ ลืมไป อันนี้เอามาจากบ้านดงน้อยเด้อบ้านพ่อรุ่นแม่ตูพนละ ยอดมะเกาะครับนี่นะ กินกับลาบหมูนี่เบ้าเฮาเดี๋ยวเด้ออันนี้ผักคำพูผักอีเลิศ แล้วก็มะเขือครับอันนี้ผักชีผักหอมทามาเสื้อลาบเราพี่น้อง เอาใส่มาเอานี่ไปต้มเด้อลูก เนื้อแน่นดีแท้เนื้อสัน ซอยอยู่ก่อนครับพี่น้องอย่างฟัก ห่วย คือกระโดดเสย
เป็นเครื่องในแล้วก็หนังมันจะใส่หมูมีตับมีหัวใจมีหนังเราก็จะทำการต้ม ต้มให้มันสุกแบบอุ๊ยน้ำร้อนฟงใส่เตา สุกแบบ100%ค่ะ จานก็พอฟักแล้ว ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ตะไคร้ดับคาวไปด้วยจ้า
เคยจะมุนนะได้พี่น้องเอ้ย ซับสีละเอียดจังหน่อย ดี เดี๋ยวถึงตะแคบ สั่นสะเทือนน่านมุน
มันจะหัวใหญ่ๆเลย พันผลเลยนี่
อุ๊ย
เก็บผักสะระแหน่ไปใส่ลาบหมูหอมๆจ้ะ
มาก็ได้ใส่กางเกงยีนเท่นะครับ
ถ้าพอส่งดีๆบ่มักมักแต่ส่งขาด <laughs> นี่ค่ะสะระแหน่หอมๆ ต้องอ้อมตาข่ายจ้ะเพราะว่านกกระจอกมันชอบกิน แล้วก็เดี๋ยวทรายจะเอาผักแพรวไปใส่น้ำจ้ะจ้ะ ทรายเพิ่งเอามาปลูกใหม่จากยายได้ประมาณ2 สัปดาห์นี่แหละจ้ะ ปรุงละ คิดฮอดอันนั้นเนาะไอ้ตั้ม แหนมเนืองหลังมอ
<laughs> เพิ่นว่าผู้ใดเข้าเลข3นี่ มักสิแบบ สวยวันสวยคืนขึ้นแม่นบ่ครับทราย
เออ มีมีดนะอยู่ในมือเนี่ย <laughs> สวยที่ใจก็พอ ถ้าเราหน้าตาไม่สวยก็ไม่เป็นไร
ครับ ตั้มแบบว่า ประทับใจทรายมากๆเลยครับผม เป็นผู้หญิงที่เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
เพิ่นได้กินข้าวแซ่บ
<laughs>
เพราะว่า ทรายรู้ตัวว่าเราเป็นคนบ่ได้สวยหน้าตาดีที่หน้าตาหรือรูปร่าง เราก็ต้อง ทำตัวเองให้สวยในรูปแบบของเราเอง
โอ้
โดยการเฮ็ดแนวกิน <laughs>
แนวนี้ตั้มก็บ่สมทรายดอกครับ
เออ อันนี้ถูกต้อง
<laughs>
ว่าดิบ สิคั้นอันหมูจ้ะพี่น้อง สูตรทรายเด้อมื้อนี้สูตรทราย คั้นหมูใส่เกลือใส่บักนาว เดี๋ยวสิเอาไปต้ม แล้วสิเอามาตำให้มันมุนๆ มักกินแบบเนื้อเนียนๆจ้ะ คั้นไปเลยมันจะหอมมาก บ่แม่นคั้นปั้นน้ำเด้อจ้ะ คั้น
คั้นให้มันเข้ากัน
ให้มันหอมมันอันนี้เฉย เราก็จะปั้นเป็นคุรูคิรีจั่งซี้จ้ะ
<chuckles> ก็เว้าดีๆนะครับ
เอ้า มันบ่ขอหล่อ คันขอหล่อมันต้องน้อย
<laughs>
อันนี้มันคุรู อันแบบว่าที่เราต้องปั้นนี่เพราะว่าเราจะเอาไปต้มจ้ะ ต้มแล้วให้ปั้นเพื่อให้มันบ่แตกออก ถ้าพี่น้องคนใดฟ้าวหรือบ่มีเวลาหรือบ่ได้ต้องการความละเอียดอิหยังก็เอาไปรวนค่ะ
ไปรวน
คือจั่งพ่อน้อยเคยเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าทรายเนี่ยบ่ได้ ลาบหมูต้องเนียน อันนี้มันก็สิสุกแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็สิเอาหมูก้อนของเราน่ะมาต้มต่อ ตักอันนี้ขึ้นก่อนจ้ะ โอ๊ย มื้อหน้าลาบแต่หนังหมูเปียงละตำเรา
มันก็บ่แซ่บปานใดเดะครับ มันก็ต้องมีแบบ
แบบหนังกับไส้นี่ทรายมักที่สุดเลยจ้ะ
เป็น layer แบบว่าแบบ โอ้เป็นแบบ
เอานั่นมาจ้ะ ชึบ ต้มไปเลยหอมๆ ต้มให้มันสุกเด้อล่ะจ้ะพี่น้อง สุกถึงข้างใน ระหว่างที่เราต้มหมูไว้เราก็จะมาซอยเครื่องในจ้ะพี่น้อง ใส่น่ะสูตรบางเด้อจ้ะ เฉพาะแล้วเราสิสูตรโคโล ตับค่ะ ตับ ถ้าผู้ใดบ่อยากมักแบบให้ตับมันแข็งก็เอาไปรวนเอาก็ได้จ้า แต่ว่าทรายน่ะขอแบบสุก 100% ซะจ้ะ
เจอ
นี่หัวเจ๋อหมูค่ะ บางๆค่ะ เวลาไปเข้าเครื่องลาบมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ โปรดทรายจ้ะ ไส้หมู เอาเป็นสัตว์ อันพี่น้องถ้าพี่น้องแบบว่าบ่มักอันไขมันอยู่ตรงใต้หนังมันก็ เลาะๆๆออกก่อนซอยก็ได้เด้อจ้า แต่ว่า ทรายนี่ชอบอะไรที่มัน ของทอดของมันนี่ทำไมมันอร่อยจังเลย ร้อยละจ้า เครื่องลาบหมูของเราในมื้อนี้ เดี๋ยวไปเอาเนื้อหมูมาจ้ะ หอมเด้ ตักส่วนขึ้นมาจ้ะ แต่งตัวโก้สิไปไสล่ะพ่อ
ก็กลับไปงานแต่งพี่น้องแล้ว
ลาบหมูจ้าพี่น้อง เราอยากให้มันเป็นน้ำอุจุ เราก็เอาน้ำซุปใส่จ้ะ เต็มกระซ้ำหมอกรอบ เดี๋ยวไปใส่น้ำจักหน่อย ใส่ตั้งใจว่าสิกินกับข้าวเจ้านะ ถ้าเดี๋ยวมันเป็นอุจุจังหน่อย พอดีหรือยังคะ
พอดีแล้วครับ
บ่ทันได้ใส่ผงชูรสใส่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวสินอนบ่หลับ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ปลาใส่อีกจักหน่อย เพราะว่าเราใส่เกลือตอนนั้น
โอ้โอ้โอ้
หน่อย ข้าวคั่วจ้ะ
ข้าวคั่วครับ เผ็ดนะครับป้าซ้ายครับ เผ็ดนะครับ โอ้โห
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
จี๊ดจ๊าด
แหน่ลืม
อื
ปั่น
ม
ปั่นแกง
ว่าเปล่าโถปาดโถปาดโถปาดโถ
หอม หอมค่ะ
หอมครับ โอ้ยน้ำก็พอดีครับใส่อุจุครับ นี่ มุมใดมุมใดครับผม มุมสวยเพิ่นครับ นี่
มาใส่ผัก เอ้าคือบ่บอก
โอ้มันก็ป่านนี้เนาะ
ผู้ถือกล่อง
ซื้อผักลงไปแล้วผักหล่นแล้วบาด ลาบหมูเสื้อผักพี่น้องเลยนี่นะมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่นะลูกสาวกำลังขลน สูตรเลยลูกมันนี่สูตรต่ำบ่
สูตรนุ่มละมุนลิ้น
โอ้นุ่มละมุนลิ้น
ใครได้กินก็ติดใจ
บุย อันยกโชว์นะครับใส่
ก็มาน้ำลายแตก
มาเด้อจ้า
และเทใส่จานนะเด้อพี่น้องบาดนี้มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ FC ทุกคนทุกท่านโอ้ยลาบหมูมื้อนี้พร้อมเครื่องในสุดหนัง ปะป่านนี้ละเว้ย ผักกับกะเลียวหัวพี่น้องโซโพอยู่
วางใดก็สโลแกน โทษที
ที่พี่น้อง แม่เจ้าคุณได้
<laughs>
แซ่บๆบาดนี่มันต้องพักหลายๆนะนี่แหละครับพี่น้องเป็นรายการ มาได้ครับ FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อบาทนี่ เดี๋ยวหาผักกับไว้กันนะโอ้ยมึงเนี่ยไปหา มาพักใส่ขี้นกว่าหัน มาละขี้นกบอกกันห้อง ทางนี้แหละพี่น้องยังละเลียวเห็นคุยทางนี้มันบัง
ใส่ลูกโดดบ่พอ
โอ้ยไปลักมันพริกขี้หนูยายฝางเราปลูกใหม่ตัวนึงกำลังเป็น
กินทั้งวันเลย ใส่คือบ่เห็น ผ่านบ่
แซ่บ ได้การเลยพี่น้องแซ่บขนาด
ใช่ละมองนั่งมองใส่ ลาบหมูน่ะทรายมักกินแบบว่ากับข้าวจ้าวจ้ะ ถ้าพอไปอยู่ขอนแก่นนะเรียนจนจบ4 ปีสั่งแต่ข้าวราดแกงกับลาบหมู
เพิ่นมีขายข้าวเหนียวนำบ่ซั่น
บ่หมายถึงมันเข้ากัน
โอ้
แต่ว่าลาบหมูเพิ่นใส่บักนาวที่มันเป็น บักนาวบ่แม่นบักนาวแท้ปานใดครับ
มาเด้อมาลีเอ้ยตาน้อยเอาก่อนแล้วเด้
พอกินไปพัง
อันนี้ผักหยังนี่ครับ
ยอดบักกอกค่ะ โทษที
<laughs> เอาแบบพอรุ่นนะครับไส้
อยากจะบอก
<laughs>
<laughs> เราเห็นปู <laughs> บาปเลย มา ขอสดลองมองเด้อสดลาบหมู
แซ่บ เน้นๆเต็มปากเต็มคำ ได้แล้วว่ายอดผักกระโดนถือไป
มา ได้การเถอะ
อยากกินเมียงมดแดงขึ้นมาทันทีเลย
กระโดดน้ำมาห่อหมด
ผักค่ะ
แซ่บลูกได้การ แปลว่ามันนุ่มดี ยุ่งเลย
อือหือ ฝนตก
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้กินข้าวกับลาบหมูแค้นๆกับผักจานนึงครับ
ที่สุด
ขอบคุณครับผม
ค่ะมีแห้งน้ำผัก
มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องโอ้เศร้าเลยกินคู่กูพักอิ่มพอดีเนาะ